Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในคลิปวิดีโอพิเศษนะคะ ดาวมฤตยูย้ายในรอบ เจ็ด ปี จะส่งผลอิทธิพลใดต่อชาวราศีกันย์กันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนี่ย ก็อยากให้ชาวราศีกันย์ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวราศีกันย์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ หนึ่งเหรียญนะคะ เกิดขึ้นเป็นใบแรกเลย ชาวราศีกันย์นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้นะ จะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน รายได้นะคะ โชคลาภลาภลอย เงินที่เข้ามาเป็นแบบก้อน เงินที่เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือหากรอคอยเงินก้อน รอคอยเงินจากทางไกล รอคอยโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ ที่มันเป็นโอกาสในความมั่นคงต่างๆเนี่ย มีเกณฑ์แล้วนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดี ชาวราศีกันย์นะคะ The Empress บ่งบอกถึงความราบรื่นนะ ความราบรื่น ความสมบูรณ์ การขยับขยายกิจการนะคะ หรือว่าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในการขยับขยาย เปิดร้านใหม่ ขยายกิจการใหม่ ทำอาชีพใหม่ หรือเปลี่ยนงานใหม่ หางานใหม่ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีแนวโน้มที่คุณจะสมหวัง The Empress เนี่ยมันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะ ถือว่าช่วงนี้หลักๆเลยเนี่ย การเงินคุณจะคล่องตัวมากขึ้น มีเงินเข้ามาให้ใช้แบบไม่ขาดมือนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องระมัดระวังว่าการใช้เงินของคุณเนี่ยมันมักจะใช้เงินไปกับการซื้อความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการใช้เงินจำนวนก้อนใหญ่ด้วย อันนี้ก็คงจะต้องนะ รัดเข็มขัดดีๆนิดนึงนะคะ อันไหนที่คุณรู้สึกว่าซื้อแล้วเราสบายใจ ซื้อแล้วมัน ทำให้คุณเกิดความสะดวกสบาย ซื้อเพื่อความสบาย ซื้อเพื่อความสะดวกอะไรแบบนี้ค่ะ จากเดิมราคาปกติ แต่คุณก็จะซื้อในราคาพิเศษ เพื่อให้มันได้มีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ถือว่าเงินเนี่ยก็เข้ามาแบบคล่องตัว ซึ่งจะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรกับการใช้การจ่ายเลยนะ ในหัวคุณเนี่ยก็จะมีความคิดต่อยอดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่น หรืออยากจะขยับขยายกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ไปให้มันมีความก้าวหน้า ให้มีความเหมือนเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งถ้าใครนะคะ ทำกิจการส่วนตัว หรือกำลังอยู่ในช่วงของการลงทุนเนี่ย ในหัวเราจะมีไอเดียสร้างสรรค์ที่คิดอยากจะต่อยอดอยู่ตลอดเวลานะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีด้วยแหละ ชาวราศีกันย์นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่มีอะไรหลายๆอย่าง มันลงตัวมากขึ้น นะคะ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็มีเหมือน ความสะดวกสบายใจไม่ต้องมาคิดวิตกกังวลกับเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนทำให้คุณสามารถคิดต่อยอดในมุมของอนาคตได้นะคะ The Star เนี่ยคือความสบายใจมากขึ้น หลายๆท่านมีในเรื่องของการวางแผน วางแผนเพื่อความมั่นคงของอนาคต วางแผนกับสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาในอดีต หรืออะไรก็ตามที่เราลงทุนไปแล้ว ทำมาแล้ว มันไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าเรากำลังจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้เดินตามความฝันอีกรอบนึงนะ ชาวราศีกันย์ ใครมีความฝันอยากทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะดีที่บรรยากาศปัจจุบันมันจะเกิดความราบรื่น ทำให้คุณเนี่ยได้ไปหยิบจับหรือว่าเอาเรื่องราวเก่าๆนะคะ โปรเจกต์เก่าๆกลับมาสะสางในการต่อยอด แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยกับอนาคตที่คุณเองก็จะคิดต่อยอดในการวางแผนว่าเราจะหยิบจับทำอะไรต่อไปดี มันก็จะเป็นไปในแนวนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมันจะมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเรื่องการเงินโดดเด่นนะคะ เราก็จะมีโอกาสที่ มันทำให้ทุกอย่างเกิดความราบรื่น คุณสามารถสะสางได้ แต่รายจ่ายก็ยังเยอะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายเยอะจะไม่ได้เป็นอุปสรรคคุณนะคะ ยิ่งหากใครเนี่ยต้องการที่จะขอความช่วยเหลือ หรือมีเรื่องต้องต่อรองเจรจาการเงินก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะได้เงินก้อนมาจากเสน่หาด้วยนะ ชาวราศีกันย์ จากคนรัก จากครอบครัวนะคะ หรือว่าเงินจากที่คนที่เขารู้สึกว่าเอ็นดูคุณ อยากจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ก็มีแนวโน้มนะ หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าโดดเดี่ยว หลายๆท่านเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปเหมือนเราอยากจะขยับขยาย อยากลองทำอะไรใหม่ๆ อยากลองทำอะไรที่มันท้าทายตื่นเต้น บางทีในช่วงนี้เนี่ย ตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้รอบคอบสักเท่าไหร่ อยากให้ระวังในเรื่องของการรอบคอบการลงทุนหรือการทำอะไร ในฉบับที่คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังใจแต่นะคะ ต้องรอบคอบด้วย ต้องมีสติ ต้องพิถีพิถันกับการใช้ชีวิตกับการวางแผนนิดนึงนะ ชาวราศีกันย์ยิ่งใครต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ย บางทีเราอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับการที่นะคะ ซื้ออะไรที่มันเป็น เอ็กซ์ตร้า ไปกว่าเดิมนะคะ เดินทางก็เดินทางจากเดิมนะคะ ใครที่กำลังมีแพลนว่าจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะ จากการนั่งแบบนั่งแบบ เอ่อ business ธรรมดาก็อาจจะเป็นแบบ ขอโทษทีนั่งแบบ economy ธรรมดาก็อาจจะจ่ายเพิ่มเป็น business นะคะ จากที่เราไปเที่ยวจากเดิมเราอาจจะจ่ายน้อย แต่เราก็จ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อความสะดวกสบาย เพื่อความคล่องตัวของคุณ มันก็จะหมดไปกับเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เที่ยวบ่อยนิดนึงนะช่วงนี้นะ ชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่นะคะ มีแต่การเดินทางเกิดขึ้นนะ การเดินทางไป เที่ยว การเดินทางไปทำงาน เดินทางไปดูโปรเจกต์ใหม่ๆ เดินทางไปหาข้อมูลดูว่าเราจะทำอะไรต่อได้นะคะ แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ความรับผิดชอบเยอะ หลายๆท่านเนี่ยยังจะต้องเป็นช้างเท้าหน้า หลายๆท่านยังจะต้องมีหลายอย่างให้ต้องรับผิดชอบ มีเรื่องจุกจิก ให้คุณต้องได้รับมือ แต่ถือว่าราชินีไม้เท้าคุณสามารถจัดการได้ คุณสามารถรับมือได้นะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะ หนึ่งถ้วยเนี่ยความสบายใจมันเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันคล่องตัวจนเกิดความสบายใจ สบายใจจนคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ง้อใครเลยนะ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่จำเป็นต้องง้อหุ้นส่วน ไม่จำเป็นต้องง้อบริวาร ไม่จำเป็นต้องปรึกษาใคร เพราะว่าประสบการณ์ต่างๆที่คุณมีแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยที่มันมีในเวลานี้ทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างที่อยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ค่อยอยากไปดึงใครเข้ามาวุ่นวาย เพราะว่าต่างคนมันต่างความคิดแล้วบวกกับตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยมีความคิดที่มันค่อนข้างหลายอย่างนะคะ เหมือนเรามีการวางแผนเตรียมพร้อม มีความคิดที่มันกระจัดกระจายอยู่แล้วอะค่ะ ทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยไม่อยากดึงใครมาเราต้องมาลำบากใจ ต้องมามีปัญหาในเรื่องของการเกรงอกเกรงใจกัน มันอาจจะทำให้คุณไปไม่สุดตามความฝันที่คุณต้องการนะคะ หลายๆท่านก็จะรู้สึกแบบนั้นนะ ยิ่งความรักนะคะ หากใครที่โสดอยู่เนี่ยบอกเลยว่าคุณจะเนื้อหอม มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากๆ บางทีมีทั้งคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ คนเคยคุย คนเคยรู้จักกลับเข้ามาในชีวิต หรือเราอาจจะเจอกับรักต่างวัยนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆ คนที่อายุห่างกับคุณมากๆ อาจจะระดับ สี่ถึงห้า ปีขึ้นไป คนที่อยู่ทางไกลได้พบเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์ คนที่อาจจะคุยกันกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต้องมีในเรื่องของระยะทางระยะเวลาที่มันแตกต่างกันเข้ามาเป็นอุปสรรค แต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไรขนาดนั้นนะ คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะคุณยังคิดว่าตอนนี้เนี่ยคุณรักในความเป็นอิสระ นะ แค่อยากได้ใครสักคนหนึ่ง มาพูดคุยปรับความเข้าใจในวันที่คุณเหงา แต่ไม่ได้อยากได้แฟน ไม่ได้อยากได้ความผูกมัด เพราะคุณยังไม่อยากรับผิดชอบชีวิตใคร เนื่องจากตอนนี้เนี่ย ในหัวในความคิดของชาวราศีกันย์ คุณมีความคิดหลายอย่างอยากทำ คุณไม่อยากที่จะเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปหนักใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าเข้ามาแล้วส่งเสริม ทำให้คุณมีความสุข คุณก็คุย แต่ถ้าถ้าเข้ามาเป็น toxic หัวใจคุณ คุณก็อาจจะไม่ได้สนใจนะคะ ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย แต่คงจะยังไม่ได้พัฒนาสถานะไปสู่ขั้นที่ชัดเจน เต็มที่คือการเปิดตัวนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่กับครอบครัว แต่สถานะก็ยังก้ำกึ่งของคำว่าเป็นเพื่อนอยู่นะคะ หรือว่าเป็นคนคุยอยู่นะ ยิ่งใครที่มีแฟนแล้วเนี่ย ความรักก็จะดีขึ้นหากรอคอยนะคะ ในเรื่องของการแต่งงาน การพูดคุย การมั่นหมาย ก็จะมีการวางแผนอนาคต การเก็บเงิน การสร้างความมั่นคงร่วมกันในอนาคตนะคะ แล้วก็อาจจะมีแผนเกี่ยวกับการพูดคุยในเรื่องของการมีทายาท มีบุตรบริ เอ่อ มีบุตรมีบริวารด้วยในช่วงนี้นะ ถือว่าชาวราศีกันเนี่ยมันลงตัวไปหมดเลย ความรักคนรักก็เอาใจใส่คุณดี เอาใจใส่ดีจนคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนรำคาญ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป บางทีเราก็ไม่ได้อยากที่จะ ให้เขามาเอาใจเราขนาดนั้น เราก็ยังอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าคนรักก็เอาใจใส่ดี ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกัน มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเจอกันนะ หรือว่าได้ท่องเที่ยวได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไกลก็อาจจะได้ออกไปกินข้าวด้วยกันนอกบ้านมากขึ้น ไปเดินห้างนะคะ ทำกิจกรรมร่วมกันดีๆ แบบที่เราไม่ได้อยู่แต่กับโทรศัพท์นะคะ อยู่แต่กับในโลกของใครของมันเนี่ย มันจะไม่ใช่สถานการณ์แบบนั้น จะทำให้คุณเองเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นมาอีกครั้งนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ถือว่าทุกอย่างลงตัวการเงินก็ดี แค่ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่ เราจะเน้นทำอะไรที่มันสบายๆ ทำอะไรที่มันสบายใจ ทำอะไรแบบเรื่อยๆ วางแผน การพักร้อน วางแผนวันหยุด วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนหรือว่าจินตนาการอะไรที่มันเป็นเหมือนพลังงานบวกให้กับตัวเองซะมากกว่านะคะ ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะ แต่อาจจะต้องเพิ่มความกระตือรือร้น แอคทีฟ เพิ่มขึ้นด้วยนิดนึงละกันเนาะ ยิ่งถ้าใครต้องทำงานที่มันอยู่กับจำนวนคนเยอะๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตาม บางทีคุณรู้สึกว่าเราได้ยอดเราได้เป้าแล้ว เราก็อาจจะรู้สึกไม่ได้อยากทำต่อเนี่ย คุณก็จะคิดในเรื่องของการปิดร้าน การพักผ่อน ไม่ทำ โอ ที ต่อแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องฮึบสู้นะ ต้องมีความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้นนะคะ ชาวราศีกันย์ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ จะมีทุกๆคลิปวิดีโอเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงรายเดือน ดวงประจำวันเกิดนะคะ หรือว่า Pick a Card สำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่าง วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ